Knob นะครับเป็น knob แต่งจากโรงงานนะครับเป็นสีเทาไหม้แบบนี้เลยสวยมากนะครับแล้วก็ลื่นด้วยมีกิ๊กเสียงปลาลากด้วยนะนี่ กิ๊กเสียงปลาลากเวลาเราลากปลานะครับจะได้มีอรรถรสในการเล่นปลามากขึ้นนะครับสวัสดีครับวันนี้ณไทยมากับรอกนะครับหยดน้ำ bait casting นะครับจากทาง Bison นะครับกับเจ้า Bison Spider Z นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสเปคจัดเต็มนะครับน่าใช้ในราคาพันกลางๆนะครับเริ่มต้นนะครับตัวนี้นะครับ body เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับสวยมากนะครับมีโลโก้ Spider Z นะครับด้านข้างด้านบนแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับลูกปืนนะครับจะเป็นแปดบวกหนึ่งตลับนะครับแล้วลูกปืนเขาเนี่ยใส่เป็น semi เซรามิกด้วยนะทำให้ตีได้ลื่นตีได้ไกลกว่าเดิมนะครับเป็นลูกปืนแต่งจากโรงงานนะครับ
Wow.
ตัวนี้ระบบเกียร์สายนะครับสังเกตด้านในจะเป็นทรงถ้วยกว้างนะครับส่งสายอิสระไปได้ไกลนะครับแล้วก็มีกิ๊กด้วยกิ๊กตรงนี้ จะเป็นกิ๊กปรับตัวคอน spool นะครับทำให้เรารู้ว่าปรับกี่กิ๊กกี่กิ๊กนะครับแล้วก็ระบบหน่วงนะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นระบบหน่วงแบบแม่เหล็กนะครับปรับได้ด้วยเหมือนกันก็จะทำการดึงอย่างนี้ปรับเบอร์ได้ตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะครับไล่ไปถึงเบอร์สุดท้ายเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์หกเลยนะครับได้ถึงหกระดับนะครับวิธีเปิดฝาข้างนะครับไม่ยากก็แค่ดันลงแบบนี้เอง จะมีสลักล็อกอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ดัน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะปึ๊บ ขอโทษทีดันขึ้นนะครับดันขึ้นแบบนี้แล้วก็แกะนะครับด้านข้างออกมาเลย ปึ๊บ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 อันนี้รอกใหม่จะแน่นหน่อยนะครับนี่ ข้อดีของตัวนี้นะครับก็คือได้ตัวลูกปืนนะครับที่เป็นเซรามิกนะครับ semi เซรามิกมาแล้วก็สองเม็ดเลยแบบนี้ซ้ายกับขวานะครับ ทำให้ตีได้ลื่นนะครับตีได้ไกลกว่าเดิมนะครับแต่อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับมันเป็น ลูกปืนแต่งนะครับก็จะมีเสียงนิดหน่อยนะครับรอกไม่ได้ชำรุดไม่ได้เสียนะครับแล้วก็ระบบหน่วงเนี่ยตัวเนี้ยนอกจากลูกปืนเขาจะแรงนะครับระบบหน่วงเขาจะเป็นระบบหน่วงแบบนี้ด้วยเป็นถ้วยนะครับถ้วยครอบด้านในนะครับครอบกับตัว spool ด้านนี้อีกทีหนึ่งเวลาประกบกันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเหนี่ยวนำได้ดีนะครับคุมคู่ได้ดีมากระบบหน่วงเนี่ยคล้ายๆกับรอกญี่ปุ่นเลยนะแบบนี้น่าใช้มากนะครับถือว่าเป็นรอกราคาพันต้นๆที่โอเคเลยสเปคระบบหน่วงไว้ใจได้นะครับแล้วก็ตัว knob นะครับเป็น knob แต่งจากโรงงานนะครับเป็นสีเทาไหม้แบบนี้เลยสวยมากนะครับแล้วก็ลื่นด้วยมีกิ๊กเสียงปลาลากด้วยนะนี่ กิ๊กเสียงปลาลากเวลาเราลากปลานะครับจะได้มีอรรถรสในการเล่นปลามากขึ้นนะครับแล้วก็รายละเอียดคร่าวๆของรอกนะครับตัวนี้ก็จะมีประกันให้ด้วย ลงทะเบียนรับประกันได้นะครับมีประกันให้จากทางบริษัทไบสันกำลังเบรกนะครับตัวนี้จะเป็นกำลังเบรกที่เก้ากิโลนะครับเยอะมากเล่นชะโดได้สบายนะครับน้ำหนักรอกนะครับไม่หนักนะครับหนักแค่เพียงสองร้อยกรัมนะครับผ้าเบรกเนี่ยเป็นผ้าเบรกสี่ชั้นคาร์บอนด้วยนะครับมีกิ๊กเสียงปลาลากอย่างที่นายบอกแล้วก็ประกันนะครับอีกสามเดือนภายในกล่องมีอะไรบ้างขออนุญาตแกะดูก่อน อ่าเปิดมาก็จะเจอนี่เลยคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็มีไดอะแกรมนี่ เออเจ๋งว่ะ แล้วก็กล่องนะครับโอ้เขามาเป็นอย่างนี้เลย เป็นบุอย่างดีนะครับ ดูแล้ว luxury มากนะครับ ตัวนี้นะครับราคาเบาๆนะครับ แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้รอกนะครับที่เป็นลูกปืนแบบนี้เลย semi เซรามิกนะครับ แล้วก็มีกิ๊กเสียงปลาลากด้วยนะ น่าใช้มาก ระบบหน่วงก็เป็นระบบหน่วงถ้วยไม่เหมือนใครนะครับ ถ้วยแบบนี้เลย เห็นไหม ตัวนี้น้าไทยชอบตรงที่เขาคุมฟู่ได้ดีนะครับ มือใหม่เนี่ยเหมาะมากนะครับ ถ้าได้ระบบแม่เหล็กดีๆแบบนี้นะ ตีได้ง่ายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ตอนนี้เติมของแล้วมีซ้ายกับขวานะครับ กับเจ้าตัวนี้เลย Bison Spider Z นะครับ รอกที่มือใหม่น่าใช้คุมฟู่ได้ดี แถมยังมีประกันให้จากทาง Bison ด้วยครับ ขอบคุณครับ